ปีนเขาเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูต้นมะเขือค่ะ มะเขืออันนี้ก็คือจะปลูกในถุงดำนะคะ นี่นะคะก็จะพาทุกคนมาดูการดูแลค่ะทุกคนนี่นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ทราบถึงประโยชน์นะคะ ของการปลูกมะเขือลงถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูขนาดด้วยนะคะว่าถุงแต่ละที่เราใช้นะคะ แต่ละไซส์นะคะ เราใช้ถุงขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็วันนี้จะพาทุกคนไปดูดินด้วยค่ะ ที่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหมักนะคะ ทุกคนจะเป็นดินที่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือมะเขือที่เราปลูกลงในถุงดำนะคะ ก็จะเป็นมะเขือคางกบนะคะ ก็จะเป็นลูกคล้ายๆมะเขือเปราะค่ะ แต่ลูกเขาจะมีสีเขียวลายเข้มๆกลมๆกว่ามะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ อันนี้ก็จะเริ่มปลูกลงถุงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หลังจากอนุบาลกล้าได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเติมดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ประโยชน์ของการปลูกลงในถุงดำแบบนี้ก็สามารถยกย้ายจัดสวนได้อย่างสบายเลยนะคะ ทุกคนทำให้สวนเราสวยงามนะคะ แล้วแต่เราจะจัดไปแบบไหนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีพื้นที่เป็นปูนค่ะ ที่ไม่สามารถปลูกผักได้แล้วก็ปลูกในถุงได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับดินบ้านไหนที่มีดินแข็งๆดินดานหรือลูกรังนะคะ ก็สามารถปลูกในถุงแบบนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะก็คือประโยชน์การปลูกในถุงดำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าปลูกอย่างนี้นะคะ ไก่ก็จะไม่สามารถเขี่ยเอาดินออกได้ค่ะทุกคน ไก่ก็จะเดินผ่านไปเฉยๆนะคะ เพราะว่าเคยปลูกลงดินนะคะ เวลามีไก่ ไก่ก็จะเดินมาเขี่ยปุ๋ยที่เราพรวนดินไปที่กกนะคะ ทุกคน แต่ถ้าการปลูกในนี้นะคะ ก็สามารถทำให้เรามีพืชผักกินได้อย่างสบายค่ะ ก็จะ ลบเรื่องอุปสรรคเรื่องไก่ไปนะคะ ก็จะช่วยให้เรามีพืชผักไว้กินเยอะค่ะ อย่างต้นนี้นะคะก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคนทั้งๆที่ ถุงนี้มีอยู่ตั้ง2ต้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแค่ต้นเดียวค่ะ แล้วก็จะมีการเด็ดยอดออกไปนะคะ ก็จะเริ่มแตกยอดมาให้เรานะคะทุกคน คือเราต้องเด็ดยอดมะเขือนะคะ เขาจะได้แตกแขนงมาให้เราอีกนะคะ ส่วนดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดินกันเลยค่ะ ว่าเราเอาดินจากที่ไหนนะคะ สำหรับถุงที่เราใช้ปลูกต้นมะเขือนะคะ ก็ตั้งแต่ต้นมะเขือโตเริ่มมีใบจริงก็จะนำมาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ แต่เราจะใส่ดินไม่เต็มถุงนะคะ ก็จะทยอยใส่ทีละน้อยก่อนค่ะทุกคน ถุงอันนี้จะมีความกว้างแบบนี้ทั้งหมด 9 นิ้วนะคะ ส่วนความสูง 18 นิ้วค่ะ นี่นะคะ ความยาว 18 นิ้วนะคะทุกคน ความกว้างก็ 9 นิ้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านเกษตรทั่วไปนะคะ ก็จะมีราคาไม่แพงค่ะทุกคน ก็ยังพอใช้แทนกระถางไปได้บ้างนะคะ ก็จะประหยัดไปหน่อยนึง แต่ถ้าเป็นกระถางก็จะทนหน่อยค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือ ดิน ถุงนะคะที่เราใช้ปลูกมะเขือนะคะ ตรงนี้ก็คือใต้ร่มมะขามนะคะ ที่เราจะมาเอาดินนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือใบมะขามที่ทับถมร่วงหล่นกันมานะคะ จะสังเกตได้ว่า จะมีความหนาของการทับถมนะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ ดินดำมากเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาหมักปุ๋ยนะคะ เราก็จะมาเอาดิน แบบนี้ค่ะ เอาไปใส่ต้นไม้เราได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ต้นมะขามก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็นดินร่มไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เกิดการทับถมแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ช่วงหน้าดินตรงนี้นะคะ ไปใส่พืชของเราค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหมักปุ๋ยนะคะ หรือมีเวลาหมักปุ๋ยแต่ว่าก็สามารถเอาดินส่วนนี้ไปใช้ได้เหมือนกันค่ะทุกคน ก็จะนำไปใส่ตำกก มะเขือของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้ อนุบาลไว้ตั้งแต่แรกในถุงดำนะคะทุกคน ดินพวกนี้นะคะ เวลาเอาไปใส่เราก็ใส่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ จะทำให้ดินและรากมะเขือของเรานะคะ ช้อนไชสมบูรณ์ได้ดีค่ะ กลับไปเป็นปุ๋ยให้เขาได้อย่างดีค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระบะนะคะ
ถามว่าเขาไม่ทำให้เขาทำให้แค่ช่วงบนก่อนแล้วก็ไอ้ช่วงอื่นเอาไว้ก่อนเอาไว้เอารถไปใช้งานได้ไว้ให้ทำงานได้ว่างี้ <laughs> ที่แบบ นี่เขากลัวเสียเวลานาน อืม รื้อยกคัน2 วัน 3
คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูการปลูกมะเขือในถุงดำแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ